โอ้อร่อย เอาคืนหน่อยคืน
เอาถ้วยคืนไป
คืนแล้วเว้ย มันอร่อยมาก
ได้ทอนมา20 อันแล้ว
เฮ้ยขอทอดหน่อย
ก็มีอยู่
ค้าดิ
ขอทอดหน่อย
มาดิ อยู่ไหนอะ
ก้อนมีเยอะ
ขอที่ขุดด้วย
ค้าเองดิ ไปละ
เอา
เดี๋ยวไม่เลย
ออกมาดิเลี้ยวเร็วเฮ้ย
เอาที่เขามาเอาที่เขาอะ
อ่ะ
เย้บิช
อยากได้ที่ขุดใช่ป่ะอาลี
เออมา
อ่ะ
ไหนวะ ไม่ จมไปเลย
ที่ ที่ขุดคือมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ตรงนี้เลยโยนให้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ไปทำด้วยอ่ะ
ใกล้นั่นใกล้จะพังแล้วดีกว่าไอ้เลว
ถ้าไม่ใกล้คงไม่ให้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยดูตรงนี้เร็ว
ไหนไหน
โหยอดมากเลยบิช ชูการ์เค
ไหนอ่ะ
ชูการ์เคชูการ์เค
คืออะไรวะ
ไม่เห็นเลียวเลย
เดี๋ยวหายไหนแล้ววะถ้าบนบ้านเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ที่ไหนล่ะครับ
ไกลนิดนึง
ไปซิปอยู่
ไอ้ตรงทะเลสาบอ่ะ
อืมไหนอ่ะ
ทำฟาร์มชูการ์เคตรงนี้แล้วกัน
เราควรจะเกี่ยวหน้าบ้านเราได้แล้วนะเว้ย หน้าบ้านให้มันดูดีกว่านี้
ฮะ ทำให้มันดูดีแล้วดิ
ใช้ไม้เลยได้ปะไม้
ไม่นะไม้มัน
ไหนอะเลียวไม่เห็นเลย
เพราะมันไม่มีอะไรอย่างอื่นจะทำได้แล้วอะ
โอเค
เจอแล้วชูว่าเคลย์
เขากำลังทำฟาร์มชูการ์เคอยู่
เฮ้ยเก็บมาที่บ้านแถวแถวบ้านเราดิ
ไม่ได้ตรงนี้แหละดีละ
ทำไมอ่ะเก็บไม่ได้เหรอ
ไม้ เยอะมาก
อย่าเก็บเลยตรงนี้แหละ
เก็บ
ถ้าเก็บไปแล้ว2 อันก็พอ ที่เหลือปลูกนี้แหละ
ปลูกแถวบ้านดิ
ปลูกแถวบ้านสิครับ
คือมันต้องมีน้ำถึงจะปลูกได้ก็จะไหม
แถวบ้านเราก็มีน้ำ
ตักมาสิครับ
แค่นี้ก็พอแล้วอะไรยากไหม
ใช่น้ำที่บ้านเราตรงนี้มีน้ำ ต้นไม้โคตรสูงอะมาดูดิ ตัดคนเดียวไม่ไหวช่วยตัดหน่อย
แล้วตรงนี้มันดันเจียนผิดทาง
รีมาช่วยตัดไม้หน่อยดิ คน
ไม่เห็นมีเลยไหนต้นไม้โคตรสูงเลย
เฮ้ยสเกเลตันเหรอได้ยินเสียงธนู เอาเลียวแม่งบินอีกแล้วเร็วอะ เร็ว
ผมบินมาจากต้นไม้นะ
ก็บอกคนอื่นอย่าชี้ตัวเองแม่งชี้ตลอด
อะไรนะคะให้บอกว่าอย่าชี้เขาไม่ได้ชี้นะเขาบินขึ้นมาตัดต้นไม้
เรียกว่าชี้เหรอ
ไม่ใช่การชี้เลย
เฮ้ยสเก
เออก็บินตัดไปแล้วกัน
เป็นความสะดวกให้สะดวกสบาย
ไปที่อื่น
บอกตรงไหนวะ
ความเร็วนะ
แค่ชีสเท่านั้นแหละ
ไม่ได้ชี้ของแล้วกัน ห้ามชี้สิ่งของ
ก็ชีสแล้วไง
ชี้ไปแล้วเลย
ห้ามชี้สิ่งของ
เห็ดไง
ทำดีแล้วพูด
เหตุนั่นคือเขาตายแล้วเขานั่นเนี่ย ไม่เกี่ยว
นั่นแหละเขาเรียกความผิดพลาดของตัวเองอย่ามาโทษว่าตัวเองนี่
ไม่เกี่ยวเว้ยตอนที่ตกไปในลาวาอะไรนะไอ้นั่นมันเกี่ยวกับ นั่นเป็นสุดวิสัยที่กำลังคุยกับอาลีอยู่ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายด้วยไม่ต้องไม่เป็นห่วง เป็นไรหรอกนะ
สุดไม่สด แต่มันคือชีส
มันนิดเดียวเองนะไม่ต้องเป็นไร
เอ้ได้ sugar cane มาแล้ว
เห็นไหมเขาเป็นคนมาหาชูการ์เคเจอนะชูการ์เค
ปลูกใกล้บ้านเร็ว
ต้องปลูกริมน้ำ
ปลูกเงี้ยอย่าลืมดิบ้านเรามีน้ำนะ
บ้า
น้ำแบบกลางอะดิ
ไปตรงนี้ดิอาลีมาตรงนี้น้ำตรงนี้มีอาลี มา
นี่ไง
ขอที่คุณในจอ
ที่ นี่มานี่ตรงนี้มีน้ำตามมา น้ำแดงฉาน
ชอบขอที่ขุดนะ
นี่ไงตรงเนี้ยน้ำ
ไม่เป็นไรเราปลูกใกล้บ้านอะไรเงี้ย
ก็ตรงนี้ก็ใกล้บ้านแล้วเว้ยเนี่ย
แล้วครับที่ขุดจาก
เอาก็เคนไปไหนอะ
ทำที่ขุดจากเหล็กนะโอเคไหม
ไม่ใกล้บ้านเหรออาลี
ทำที่ขุดจากเหล็กนะ
เฮ้ยแล้ว sugar cane เราไปไหนอะ
เอาก็นายไม่ได้เก็บไว้เหรอ
รู้มา
ไปเอา sugar cane ไป
เอานายไม่ได้เก็บไว้เหรอ
เนี่ยใกล้บ้าน
ได้ละ
ตำรวจทำมันบ้างกันเถอะ
ใช้ไม้เล่นได้ปะใช้ไม้เล่น
อย่าดิ
ตั้งสะพานมันไม่มีอุปกรณ์อื่น
ไม้ยิ่งน้อยอยู่ด้วย
น้อยตายแหละ
We are lack of resource
เอา sugar cane นี่คืออ้อยป่ะเนี่ย
อ้อยใช่
ROE ไม่ตกหลุมอีกแล้ว
อ้อยตกหลุมแล้วไม่นะ เอ้ยมันไหม้ไม่นะ แย่แล้วไม้ไหม้ ใกล้ลาวาเกิน
ลาวากากอ่ะ
ปกติตรงนี้มันไม่ไหม้นี่
ฮะ ไม่อยู่แล้วอ่ะ ยังไงก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ไม่ไหม้เลย
โบนโบนโบนใครมีโบนบ้าง
อ๋อ มดเทียน
ทำอะไรของแกเนี่ย
อ่ะ ทำของตกแต่งสวน
ทำ iron pickaxe
ทำอะไรนะ
ทำสะพานข้ามไหม
ทำ iron pickaxe เว้ย
สะพานข้าม
craft iron pickaxe ขึ้นมาแล้ว ใช้คนเดียว
เลวเว้ย
ไม่เร็ว
เห็นแก่ตัวตลอดเลย
อะไรอ่ะเลวอะไร
บินมาดีกว่าเรียวแม่งบินตลอดบินมา
ใครมี steel บ้างอะ
ฮะ
steel
โอ้ย
อยู่ในกล่อง
ไอ iron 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 ผู้ผิด
อยู่ในกล่อง6อันน่ะ
เฮ้ยแม่งไฟ
ก็ใช้
แบบ
ไหม้
เผาแล้วปะ
ก็ใช้คนละ3มาเผาแล้วก็ใช้คนละ3อันไงก็ใช้3นะใช้3จอบใช้3
ใช่ แล้วมึงเดี๋ยวขอนี่ก่อน
มี 9 อันน่ะ มันมี9อันก็ใช้คนละ3ดิ
แม่งไฟไหม้ไหม้ไฟไหม้
อุตส่าห์มาขุดโคให้เนี่ยหัวโหคนดี
แม่งเร็วอ่ะแม่งไหม้สะพาน
โง่เองอ่ะ
ไหม้นะสะพานปกติไม่ไหม้นี่
ก็อัปเดตใหม่มันจะไหม้อ่ะ
ไหม้สะพานไม้ของข้า เออแหละรีดีมากเลย เออแล้วทำไมเราไม่ทำอย่างนี้วะ
โง่ไง
แค่ขุดน้ำตรงนี้ออกเลย ขุดทางน้ำตรงนี้ออก แล้วให้แม่งไหลลงไป
มองเห็นในที่มืดโห
อย่างเงี้ย
คนใช้แม่งโง่
แคคตัส
แค่นี้แม่งก็จบแล้ว ไม่ ไม่
เฮ้ย
ตักออกตัก
ตะบองเพชร ทำตะบองเพชรนะ ทำฟาร์มกระบองเพชร
เฮ้ยแม่งไหม้แม่งไหม้เออ
ทำฟาร์มกระบองเพชรนะ
อยากทำ สะพานข้ามน้ำเลย
ฟาร์มกระบองเพชรเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากโอเค
เยสลาวาแม่งละลายหมดแล้ว
เฮ้ยดินเหนียว
แล้วก็มีสะพานข้ามน้ำแล้ว
ดินเหนียวนี่โคตรแรเลย เจอของแรในมือแล้วอาลีแล้วได้ของแรมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ดินเหนียว
มันแรงจริงมันไม่ค่อยมี
ค่อนข้างยุดเลยแต่แรนะ
ค่อนข้างไร
ทำบิกได้อะ เพียบเลยเนี่ย อ๋อหิว
ซุปอะ
โอ้ตัวละครหิวแล้ว รอให้หิวใกล้ตายก่อน รอให้หิวจนเลือดลดก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
เราจะหิวจนตายเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เพราะมันคืออะไร
ไม่เปลืองอาหารใช่ไหม
เกลียดกูเกลียดบักเนี่ยว่ะ
บักต้นไม้
เกลียดบักบักต้นไม้
เกลียดเหมือนกันน่ะ มันแบบ ต้องรอไอ้นั่นมาแก้
ไอ้นอต เอ้ยใครมันยิง
ไม่มันไหม้ของเราหมดแล้ว
ต้องรอนอชแก้
ไอ้ต้นไม้เราไม่
นอชไม่ยอมแก้อะ
ต้นไม้เรา
ไม่ต้องห่วงเว้ย อันนี้มีสิ่งที่คู่ควรนะแล้ว มันไม่เป็นบ่อลาวาแล้วเว้ย แต่มันก็ไหม้เราอยู่ดี
ทำไมอ่ะ ทำถังขยะจากลาวาดิ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปทำเหมืองต่อจอไปทำเหมืองต่อปะ
เมืองไหน
จะทำสะพานข้ามมันเพื่ออะไรวะตอนนี้
มันรู้ มันดูโปร
มีไม้เท่าไหร่อ่ะ
28อัน
ขอไม้หน่อยดิ
ได้โคมา22อันอ่ะ
ดูในกล่องดิ
โอเคแล้วหนึ่ง
ไม้ได้เยอะเห็นปะล่ะ
ได้โคอย่างเยอะอ่ะปะ เคด้วย
ขอเดินนะครับ
โอปะ
บ้านเรามันกากอะ
โอ้ก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง สร้างทอสดีกว่าลี จะคราฟทอสให้
ตรงนี้มันเลิก
สติ๊กไม่ต้องมันมีสติ๊กอยู่แล้ว
มีเหรอ
ไปจะออกไป